สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆอคติหนังนะครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมา รีแอ็คชั่น ตัวอย่าง trailer Kraven The Hunter ครับผม <laughs> นักล่าจอมวายร้ายนะครับผมที่ผมหัวเราะไม่ใช่เลยเลยนะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้เลื่อนฉาย โอ้โห เรียกได้ว่านานจนลืมเลยนะ ตัวอย่างที่แล้วมีแล้วด้วยนะฮะ เคยออกตัวอย่างเมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับ เคย รีแอ็คชั่น ไปแล้วมันก็เงียบหายไป ไม่รู้ว่าทางโซนี่เลื่อนเพราะอะไรเหมือนกันนะ ไม่ได้ตามข่าวนะฮะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย โอ้โห กลับมาครั้งนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะแป๊กนะสำหรับจักรวาลฮีโร่จากโซนี่นะ หลายๆเรื่องดูอย่างมาดามเว็บ คือมันสร้างไม่ ถ้าไม่ใช่สไปเดอร์แมนนี่มีโอกาสแป๊กสูงมากๆเลย แล้วคลาเวนเนี่ยก็ไปโดดเด่นในสไปเดอร์แมนสองนะ ในเกมที่ทาง PlayStation จัดจำหน่าย โอ้โห ตัวร้ายตัวนั้นนะอย่างเด่นใช่ไหม มันเป็นหนังจะเป็นยังไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างหน่อยบ่นเยอะนะฮะหนึ่ง สอง สาม
When the man comes around, comes around, comes around.
ซี จี ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วว่ะ
My son,
My son
we are hunters, the greatest the world has ever known.
นี่ แอรอน เทเลอร์ จอห์นสัน
Охотник до сказки. Каждой сказке есть правда.
มาถึงอยู่ในคุกเหรอ โอ้โห โอ้โห ส่วงคองั้นเลยเหรอ แหกคุก
Who's next?
หนังมันแนวเรท อาร์ ครับผมเนี่ย
The noise of
โหดว่ะ
Are you like your father? A gangster? A killer?
And I heard a voice.
พ่อเป็นนักฆ่าด้วยเหรอ มาเฟีย
And behold,
อู้ เฮ้ย โอ้โอ้โห เลือดสาดเลือดฉูดเลยว่ะ กระฉูด
going round.
เฮ้ย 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 เฮ้ย
My son.
โหดอยู่เว้ย
Decides who to free and who to blame. There's an animal stronger than you can imagine. On your arm will stand up.
Tell me about this hunter.
Some are born and some have died.
Once you're on his list, there's only one way off.
When the man comes around.
มาเห่า มาเห่าห้องห้อง
When the man comes around.
โอ้โห โอ้โห เออ
Whoever is unjust. You think you're some kind of hunter?
สู้กันในเงามืด โอ้ ดูเหมือนจะมืดเยอะนะเนี่ย เรื่องเนี้ย ไม่รู้ว่าหนังจริงมันจะมืดอย่างนี้เปล่า
Another man. Whoever is righteous. Hunting for A trophy. Let him be righteous to
โหแต่แม่งแอคชั่นเยอะมากเลยว่ะ ตัวอย่างนี้คือเผยแอคชั่นเยอะเลยอ่ะ
Comes around. When the man
เหมือนล่อคนที่ชอบแอคชั่นน่ะ
Embrace who you really are, son.
วันนี้ได้แบบ costume มาใส่แล้ว นี่ตัวร้ายเหรอ ตัวร้ายกับฮาร์ก
Come, legend. When the man comes around.
วันเดอร์แมน เค เว่น
When the man comes around.
เดอะ ฮันเตอร์ โอ้ มาแล้ว ยี่สิบห้า ธันวาเว้ย รอบนี้ ไม่โมเมแล้วนะฮะ อืม อ่ะ ก็จบไปสำหรับ New Trailer Kraven The Hunter นะครับ รอบนี้มาจริงนะครับ ตัวร้ายจากจักรวาล Spider-Man ของ Sony ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวร้ายตัวนี้มันอยู่ในจักรวาลไหนนะ ของ Sony เพราะว่า Spider-Man ก็มีสองตัว แต่ว่าจากหน้าหนังในตัวอย่างนี้ก็น่าจะเป็นแนว anti-hero คล้ายๆ Venom ที่เอาตัวร้ายของ Spider-Man มาเล่าเป็นตัวเอก ในมุมมองของนักล่าจอมวายร้ายนะครับ ผมดูแล้วเนี่ย จุดเด่นน่าจะเป็นในเรื่องของเรท อาร์ นี่แหละ ความโหดของเรื่อง ดูน่าจะเป็นแบบแอคชั่นที่ไม่กักนะ มีเลือดสาดฆ่ากันนี่แบบเลือดฉูด โอ้โห เอามีดสับหัวอย่างนี้ มีการลอบเร้น stealth ลอบฆ่าอะไรเงี้ยเยอะนะ แต่ก็มีแบบฉากที่แม่งซัดกันตรงๆ ก็มีเยอะแยะ แถมยังมีตัวร้ายอีกที่ได้รับพลังพิเศษแนวฮีโร่ทั่วไป โซนี่เนี่ยมักจะทำแบบฮีโร่ที่แบบเอาๆหน่อยนะ แบบย้อนยุค แนวฉบับ comic ดั้งเดิมเลยอะแบบเนาะ เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นออกแนวนั้นอะคล้ายๆพวกอะไรอะมอร์เบียส มาดามเว็บอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวมันจะแป๊กมากเลยแต่ผมว่าแป๊กแน่ๆเลยดูแล้วนะ ไม่ว่าจะมีรัสเซลโคเนี่ยอาจจะมาช่วยแบก หรือจะเป็นแอรอนเทเลอร์จอห์นสันที่โอ้โหในเรื่อง firm มากนะกล้ามบึก แต่ก็ไม่น่าจะไม่น่ารอดอะผมว่านะมันเลื่อนยาวขนาดนี้ด้วย จักรวาลฮีโร่ช่วงนี้นี่ถ้าไม่ใช่ เอ็ม ซี ยู นี่ขนาด เอ็ม ซี ยู ยังไปไม่รอดอะแทบจะแบบกระเสือกกระสนแล้วอะโซนี่คงลำบากครับ ถ้าตัวอย่างนี้ให้คะแนนเนี่ย ก็ยังพอน่าดูนะ เอาไปสักสามแล้วกันนะเต็มห้ายังพอน่าดูอยู่ครับ รู้สึกว่าจะอารมณ์คล้ายๆมอร์เบียสแต่น่าจะดีกว่ามอร์เบียสมั้งอ่าว่านะ โอเค ใครรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะ